จับได้ใบแดงลาคำแพงไปกับคน อื่นเจ็บสำใดแต่อายต้องฝืน ยืนมองดูเจ้าจากไป อายบ่คิดว่าเจ้าสิเป็นคนแบบนี้สองปีบอกน้องรอบ่ได้ ข้ออ้างของคนหลายใจ คือมีไม่เท่านั้น
First blood.